สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันกับแนวทางนะคะ แนวทางเล่นทั้งวันเนาะ แต่แอด เดี๋ยวอันนี้ ใครได้รอบ วี ไอ พี บ้างนะคะ เมื่อวานนี้แค้นใจไม่ไป วี ไอ พี เนาะแอด เว้ย เกือบแตกสามตัว ฮานอยนะคะ อู้ นึกว่าจะไม่มาแล้วยังมานะคะ นี่เจ็ดเจ็ดเนาะทุกคนเนาะไม่น่าละมันจับได้หามหมดเลยนะคะ หวยมาหามมาเบิ้ลหมดเลยเนาะ เอ้า ก็รอนะคะ เจ้าตัวเขาไม่ถูกค่ะ เขาเล่นแค่รอบเดียวนะคะ ไม่เหมือนพวกเรา แอดนี่ไปทุกรอบนะคะ แอดว่าถ้าไอ้นี่ก็มันชอบเข้าสองรอบสุดท้ายนะคะ เมื่อวานนี้สามห้าก็ไปรอบ วี ไอ พี นะคะ เมื่อวานนี้สามห้าตัวเน้นก็ไปรอบ วี ไอ พี เลยนะคะ ทุกคนที่ไอ้นี่ก็ลองสองรอบนี้นะคะ เอ่อ รอบปกติกับ วี ไอ พี นะคะ แต่มีรอบวันแรกๆนะคะ ที่นางให้อ่ะ ไปทุกนอยเลยค่ะ วันแรกๆที่นางให้อ่ะ ไอ้ลองย้อนดูดูค่ะ บู ก็มาดูกันนะคะ แนวทางวันนี้ ศูนย์หนึ่งสอง ถือว่ามาแรงกว่านะคะ ศูนย์หนึ่งสอง ถือว่ามาแรงกว่าเนาะ แอดว่านะคะ ในความรู้สึกนะคะ ในความรู้สึกแอด แอดว่า ศูนย์หนึ่งสอง มาแรงกว่า หกเจ็ดแปด นะคะ แอดจะทำให้ดูนะคะทุกคน วันนี้สามตัวก็แตกประมาณ สิบสอง กระดานนะคะ เมื่อคืนนี้ดาวีได้แค่เบิ้ลนะคะ ตัววิ่งลูดหลุดนะคะ ตัววิ่งลูดหลุด ไม่รู้จะรอดอีกไหมนะคะ วันนี้ดาวปกก็เด้งไปนะคะ ดาวปกของร้านแอดดันไปเข้าลาวสตาร์นะคะ มันไปทำสูตรลาวไหนให้ ดาวไหนให้ล่ะคะ มันเข้าดาวสตาร์นะคะ ไม่ใช่ดาวปกนะคะ ต้องขออภัยด้วยนะคะ เนี่ยแหละเวลาไปถามทีไรเป็นอย่างนี้ทุกที ต้อง ต้องรอเขาให้เอง นึกจะให้เขาก็ให้ โอ้ เมื่อวานนี้ดาวมาตองสี่บุ้ย เห็นบอแอดบอกแล้วว่า ถ้ากลางวันมันตองมันต้องตองตามนะคะ วันนี้ไม่รู้แอดจะรอดไหมนะคะ ไปพิจารณากันดูเด้อทุกคน มึนหวยมากค่ะวันนี้ วันพระด้วยเนาะ ใครได้เลขทูปบ้างเนาะ ศูนย์สองไปแตก เอ้ย สองหนึ่งก็มาได้ เห็นไหมตัวแปลงแอดมันต้องแปลงค่ะ มารอบปกติเลยนะคะ ซุยสามตัวติ ต้องลากต้องลากค่ะเอามาดูสูตรของวันนี้นะคะวันพุธเนาะ วันพุธน่าจะมีหวยลาวพัฒนาอีกรอบนึงนะคะก็คงต้องลงแนวทางอะสูตรหวยลาวพัฒนาไปออกฮานอยหมดเลยค่ะทั้งสามตัวทั้งสองตัวทั้งตัววิ่งลูดแล้วก็ตัวเจาะเนาะ เอามาดูเด่นของวันพุธนะคะ พูดเร็วไปไหม เด่นของวันพุธนะคะเจ็ดแปดเก้านะคะเจ็ดเจ็ด เจ็ดแปด เจ็ดเก้านะคะแปดเจ็ด แปดแปด แปดเก้า เก้าเจ็ด เก้าแปด เก้าเก้า เลขน่าจะยังมีเบิ้ลนะคะทุกคนเลขน่าจะยังมีเบิ้ลเพราะว่าจับได้เบิ้ลอีกแล้วนะคะ หลังวันพระมันจะเบิ้ลกระหน่ำไหมหรือมันจะเงียบเลยนะคะพิจารณากันดูนะคะเดี๋ยวแอดให้ดูอีกสูตรหนึ่งนะคะเป็นสูตรรองแล้วกันนะคะเพราะว่า ถ้ามันเดินไม่ได้จะเอาสูตรนี้ไปเนาะ เพราะว่าแอดรู้สึกว่า หวยมันสลับตัวกันสำหรับตัวนี่ค่ะ เนี่ยเลขทูบนะคะนี่ใครเอาศูนย์สองไปลู่วิ่งลูดนะคะ ใครเอาสองศูนย์ศูนย์สองไปวิ่งลูดวันนี้หูโคตรปังเลยฮานอยลูดนี้ลูดศูนย์สองดีกว่าเนาะ ศูนย์สองเบิ้ลโอ้ยกูสิค่ะ ว่าศูนย์เบิ้ลก็ปังเลยวันนี้สำหรับฮานอยไปแค่ศูนย์กับเบิ้ลรอดทุกหวยเลยค่ะ เอามาดูในตารางกันนะคะมาดูในตารางเจ็ดเก้าหกหนึ่งแปดศูนย์สองนะคะเจ็ดเก้าหกหนึ่งแปดศูนย์สอง เจ็ดแปดเก้า เจ็ดแปดศูนย์ เจ็ดเก้าเก้า เจ็ดเก้าศูนย์นะคะแปดแปดเก้า แปดแปดศูนย์ แปดเก้าเก้า แปดเก้าศูนย์นะคะดาวีคืนนี้นะคะนี่ของคืนนี้นะคะ อืมดาวีเมื่อคืนนี้ก็ได้แค่เบิ้ลเนาะไม่เด้งเลยนะคะใครเด้งเนี้ยดีใจด้วยเด้อศูนย์ห้า ลายมือ วันนี้หุ้นถือว่าเล่นยากอยู่นะคะ แอดว่าวันนี้หุ้นเล่นโคตรยากเลยอะ เดี๋ยวเดี๋ยวก็สูงเดี๋ยวก็ต่ำเดี๋ยวก็เบิ้ลเดี๋ยวก็ โอ้ เดี๋ยวก็หนึ่งไลค์เดี๋ยวก็สองไลค์ แอดดูดูนะคะดู ไม่กล้าเหมือนกันค่ะไปเป็นบางช่วงบางตอนเหมือนกันนะคะหุ้นโอ้ยวันนี้หุ้นน่ากลัวมากนะคะต่ำมากเนาะ ต่ำต่ำสูงสูงเนาะทุกคนเนาะใครปังแอดดีใจด้วยเลยนะคะใครเก่ง แอดเห็น เห็นเลขมายิ่งวันพระด้วยนะคะส่วนมากวันพระจะตายกันเนาะ มันเป็นอะไรไม่รู้นะคะ ดาวีนะคะไปแปดเก้าเบิ้ลดาวปุกศูนย์หกเบิ้ลนะคะ ดาวปุกศูนย์หกเบิ้ลเอามาดูในตารางสามตัวนะเอาใหม่นะคะ เจ็ดเก้าหกหนึ่งแปดศูนย์สองนะคะเจ็ดเก้าหกหนึ่งแปดศูนย์สอง เจ็ด แปดเก้านะคะเจ็ดแปดศูนย์ เจ็ดเก้าเก้า เจ็ดเก้าศูนย์ แปดแปดเก้า แปดแปดศูนย์ แปดเก้าเก้า แปดเก้าศูนย์นะคะทุกคนอันนี้เป็น เป็นเลขเอ่อในตารางนะคะแอดก็กลับหัวกลับหางให้นะคะปากกาสีแดงก็คือแอดแปลงให้กลับหัวให้นะคะแทนค่าหนึ่งเป็นศูนย์ให้แต่ปากกาสีดำคือตามสูตรนะคะปากกาสีดำคือตามสูตรแล้วก็ ไอ้ไอ้เจ็ดหกเก้าเจ็ดอันนี้ก็เป็นตัวแปลงของพวกนั้นที่แอดแปลงให้นะคะ เอามาดูอันนี้กันนะคะแอดไม่รู้ว่าพอแอดมองดูนะคะลาวเช้าอ่ะ มันเข้าดีนะคะตัวเด่นสองสามสี่อย่างเงี้ยมันเข้าดีนะคะทุกคนแต่พอทำจริงไม่รู้มันจะเข้าไหมนะคะทุกคนเอาไปพิจารณากันดูนะนี่ลาวเช้านะคะ ลาวเช้าสี่ห้าลาวนั่นแหละค่ะเออะไรบ้างนะประตูชัยลาวเอ็กอะไรนั่นแหละค่ะ ลองดูค่ะแอดไม่รู้ว่ามันจะมาไหมนะคะทุกคนเอาไปลองเนาะไปลอง ลองดูค่ะถ้าถ้ามันเข้าก็จะทำให้ดูนะคะถ้าไม่เข้าก็ อืมถ้าไม่เข้าก็เอาไปดูไปไปเล่นหวยอื่นนะคะทุกคน ลาวเช้าเนาะอันนี้อ๋อแอดก็เขียนให้แล้วนี่เออลืมค่ะโอ้เบอร์จัด เนี่ยค่ะอันนี้เป็นสูตรลองนะคะทุกคนถ้าเจ็ดแปดเก้าไปไม่ได้ลองสลับมาเปลี่ยนเป็นศูนย์หนึ่งสองดูนะคะอันนี้ก็เป็นตัวเจาะของเขานะคะทุกคน อันนี้เป็นตัวเจาะของเขาเลย ตารางสามตัวบ่เอาลืมทำตารางสามตัวให้สูตรลองนะคะ เพราะแอดรู้สึกว่า หวยมัน ถ้ามีแค่เจ็ดแปดเก้าอย่างนี้ทุกคนจะไปไม่ได้ไงคะถ้าหวยมันมาต่ำอย่างนี้อย่างน้อยก็มีแนวทางไว้ดูเนาะ อย่างน้อยก็มีหลายๆสูตรไว้ดูนะคะสูตรไหนไปได้ก็เอาสูตรนั้นแหละทุกคนอุ้ยหุ้นอาทิตย์นี้เล่นยากเฮ้ย วันหยังล่ะนี่ ศูนย์สี่ อันนี้ก็ เป็นตารางเขานะคะ เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวแอดจับสามตัวให้ วันนี้เป็นไงเนาะรอดปลอดภัยกันไหมคะหุ้นใครได้เล่นบ้างอู้น่ากลัวเนาะกลางวัน แปลกเนาะเวลามันไหลมันก็ไหลไหลทุกคนพอเวลาเราไปมันหายทีนี้ เป็นไหมคะทุกคนเป็นเหมือนแอดไหม แอดเห็นเลขนี้ไหลบางทีเอาเอาแล้ววะ ถึงเวลาเราจะลงสนามแล้วนะคะเอาแอดแอดต้องซุ่มดูก่อนนะคะทุกคนเอาแล้วว่าจะลงสนามแล้ว พอไปเลขไหลแค่นั้นแหละ เรียบร้อย ไม่มาเลยค่ะทีนี้มันเปลี่ยนตัวใหม่ แอดเชื่อว่าก่อนที่ทุกคนจะลงสนามทุกคนก็ต้องจอบก่อนใช่ไหม พอเราจะไปจริงๆตายค่ะ เอานี่ เอาไปพิจารณากันดูนะคะ สูตรเล่นทั้งวันนะคะ ดาวีดาปุกไม่มั่นใจเลยค่ะ ช่วงนี้ดาวีไม่ค่อยเป็นมิตรกับแอดนะคะ ถือว่านานแล้วนะคะ ตั้งแต่ช่วงที่เราเข้ากระหน่ำกันเนาะ ก็หายไปเลยนะคะ อยากเข้าแบบเป็นเดือนเหมือนรอบนั้นอีกนะคะโอ้ยกินตัวไหนก็ถูก เอานี่นะคะ อันนี้เป็นสูตรรองของหุ้นนะคะ สูตรรองของหุ้นแอดทำให้ดูหลายๆสูตรแล้วกันนะคะว่า เพราะว่าถ้าเลขสูงมันไปไม่ได้ทุกคนจะได้กลับมาดูตัวนี้นะคะ กลับมาดูตัวนี้หรือจะเอาสอง สาม สี่ก็ได้นะคะ เอาเอาวันปานนี่ละบาทนี่ ให้มันมาทีนี้เนาะทุกคนจะได้มีแนวทางไว้ดูกันค่ะ เพราะว่าถ้าเจ็ดแปดเก้า เจ็ดแปดเก้ามันไปไม่ได้ทุกคนก็คงไม่รู้จะไปเอาแนวทางตัวไหนมาดูแล้วเนาะ เอาดูกันนะคะ อันนี้เราเช้าแอดลองทำให้ดูนะคะ เพราะว่าแอดมองดูทุกวันมันก็เข้าดีนะคะ ทุกคนเข้าดี แต่พอทำให้ทุกคนดูไม่รู้จะเข้าไหมนะคะเอาไปพิจารณากันดูนะคะ ที่พวกเรา X เราอะไรนั่นนะคะ ลองดูค่ะ พิจารณากันดูนะคะ สำหรับคลิปนี้แอดไปก่อนเด้อ ขอให้หมาน ขอให้เฮง ขอให้ปังนะคะ ขอให้ปัง ขอให้โชคดีนะคะ แตกสามตัวถูกหวยเด้อ สวัสดีค่ะ